สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอุ่นใจใกล้หมอที่ช่อง 9 MCOT HD กดหมายเลข 30 เวลา บ่ายโมง 40 นาทีวันจันทร์ถึงวันพุธนะครับจะมีเนื้อหาสาระที่น่ารู้น่าสนใจและก็ได้ประโยชน์อย่างกรณีของการผ่าตัดลดขนาดกระเพาะอาหารเพื่อคนที่เขามีน้ำหนักมากๆเนี่ยนะครับได้ผ่อนคลายหายทุกข์สักทีหนึ่งนะครับเกี่ยวกับในเรื่องที่ต้อง คอนน้ำหนักตัวเองเนี่ยเวลาจะทำอะไรต่ออะไรก็รู้สึกจะอึดอัดไปหมดแล้วก็ยังมีโรคแทรกซ้อนมากมายวันนี้หลังจากได้รับการผ่าตัดด้วยระบบเทคโนโลยีหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วรบุตรทวีรุจนะแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าผลเป็นอย่างไรวันนี้ คุณหมอวรบุตรจะมาเล่าให้เราฟังสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับหลังจากที่เข้าห้องผ่าตัดแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ระหว่างผ่าตัด เมื่อเทียบกับที่อาจารย์เล่าให้ฟังตอนที่แล้วเนี่ยนะครับความยากง่าย
ครับ
พอใช้เทคโนโลยีหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดนี่ก็แปลว่าอาจารย์ไม่ต้องไปยืนอยู่ที่เตียงคนไข้ละ
ใช่ครับ
ก็ไปอยู่ตรงจุดที่เขาเรียกว่าเป็นคอนโซลนะครับเป็นการ control ที่ทำใช้ด้วยมือเล็กๆนิดเดียวเท่านั้นเองแต่สามารถเห็นภาพได้ขนาดเป็นขยายเป็น10
ครับใช่ครับ ใช่ครับ
เท่า15 เท่าเลยนะครับ
ใช่ครับชัดเจนขึ้นผมเองนั่งผ่าตัดแล้วก็บังคับตัว
ครับ หุ่นยนต์ฮะ
จอยสติ๊กใช่หุ่นยนต์นะฮะเพื่อที่จะคล้ายๆกับเปรียบเสมือนว่าผมเอามือผมเนี่ยเข้าไปผ่าตัดในช่องท้องคนไข้ในขณะที่ผมไม่ต้องเปิดแผลใหญ่ก็คือแผลเล็กนิดเดียว
ครับ ฮะ ครับครับ
เรียกว่าการ movement การเคลื่อนไหวมือผมเนี่ยได้360องศาเลย
อ่าฮะฮะ
ไม่มีข้อจำกัดเหมือนการผ่าตัดสองกล้องด้วยมือที่อาจจะมีข้อจำกัดเพราะว่าไม่สามารถที่จะเข้าไปหักงอ
ครับ นะ อืมครับ
ของอุปกรณ์ได้นะหุ่นยนต์เองมีการหักงอของอุปกรณ์ได้สามารถเข้าไปทำงานในมุมที่ยากๆได้
ฮะฮะฮะ ฮะ อ่าฮะ
แล้วผมเองก็สบายเพราะว่าตัวหุ่นยนต์เองเนี่ยมันก็ เรียกว่าประกอบร่างกับตัวคนไข้ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วคนไข้ต่อให้มีหน้าท้องหนาแค่ไหนอย่างคุณสัญชัยนี่หน้าท้องหนามากถ้าเห็นในภาพจะเห็นว่าหนามากๆนะครับใช่ถ้าเกิดว่าผ่าตัดด้วยมือรับรองก็อาจจะมีเรื่องของความล้าของการผ่าตัดเกิดขึ้นใช่อันนี้มีหุ่นยนต์ปุ๊บเนี่ยเรียกว่าหุ่นยนต์เองก็ไม่เคยเหนื่อยล้า
ฮะ ครับเห็นภาพครับ 180 นี่ ของหมอนะครับฮะ ครับครับ
แข็งแรงแข็งแกร่งมากๆนั้นความแม่นยำความนิ่งของมือเนี่ยของหุ่นยนต์ก็จะมีความแม่นยำสูงกว่าครับ
ครับซึ่งแตกต่างและตรงนี้ก็คือเป็น นิวลุคของสำหรับในเรื่องของการรักษาพยาบาลด้วยเทคโนโลยีทันสมัยใช่ไหมครับ
ครับผม
ผลล่ะครับอาจารย์ครับหลังจากที่ผ่าแล้วเนี่ยนะครับ ผลออกมา จะมีการวัดจากตรงไหนได้บ้างครับ
ครับผลการรักษาจริงๆในการดูแลคนไข้โรคอ้วนเนี่ยเราดูอย่าง 2-3 อย่างนะครับ
ครับ
อย่างแรกก็คือดูเรื่องน้ำหนักว่าคนไข้เนี่ยลดลงดีไหมนะครับ2ก็คือดูว่าโรคประจำตัวของคนไข้ดีขึ้นไหมโดยเฉพาะยิ่งคุณสัญชัยที่มีภาวะเบาหวานอยู่เนี่ย
อืม ฮะ ครับ
คุณสัญชัยก็อยากจะหายจากเบาหวานแน่ๆถูกต้องไหมครับและสุดท้ายก็คือว่าเราดูว่าการรักษานี้ผลแทรกซ้อนหรือเปล่าซึ่งหลังจากที่ผ่าตัดมาเนี่ยคุณสัญชัยเองเนี่ยไม่พบผลแทรกซ้อนใดๆเลยงั้นกลับมานิดนึงเรื่องน้ำหนักก่อนเราให้ฟังนิดนึงว่าน้ำหนักคุณสัญชัยที่ก่อนผ่าตัดเกือบ180กิโล
ฮะฮะ ครับ ฮะ ครับ
ถ้าเท่าที่เราจำกันได้นะครับ
ฮะ
ตอนนี้หลังผ่าตัดมาก็จะเห็นว่าแกลดน้ำหนักลงไปได้เยอะเลย 20-30 โลใน
20-30 ในระยะแรกที่มา2
2 เดือน
เดือนแรกนะฮะ
ใช่ครับอย่างคุณสัญชัยเองก็เราได้คุยแล้วว่าโกเขาหนักสักประมาณสักกี่กิโลกรัมเขาบอกขอสักเลข2หลักสัก90กิโลนี่เขาโอเคละ
โอเค
งั้นผมบอกคุณสัญชัยเลยว่าถ้าคุณสัญชัยมีความตั้งใจแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องอย่างที่ทำอยู่วันนี้เนี่ย ผมคิดว่า90กิโลกรัมไม่ยากหรือแม้กระทั่งต่ำกว่านั้นก็ยังทำได้
ก็ถือว่าได้ผลพลอยได้นะครับนี่ไม่เฉพาะแค่ได้ลดน้ำหนักหรือว่าได้ลดขนาดของ ส่วนทรงเอวนะครับแต่ยังได้ผลไปถึงในเรื่องของเบาหวานซึ่งเป็นโรคอันตรายแล้วก็ต่อไปเนี่ยถ้าหากว่าอายุเยอะขึ้นก็จะยิ่งมีน้ำตาลเกาะมารบกวนสร้างปัญหาให้มากขึ้นยังไหนยังจะต้องจอประสาทตาไหนยังจะต้องเรื่องนั้นเรื่องนี้อีกนะครับนี่เสื้อผ้าก็สงสัยต้องเปลี่ยนใหม่เพื่อที่จะให้ ทันกับที่โกรุ่นเก่าๆที่เขาแต่งตัว <laughs> หล่อๆเท่ๆได้แล้วคุณก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณสัญชัยไว้ณโอกาสนี้นะครับและพร้อมกับขอขอบคุณคุณหมอวรบุตรนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วรบุตรทวีรุจนะ
ครับ
ศัลยแพทย์ผู้ชำนาญการด้านระบบทางเดินอาหาร แพทย์ที่ปรึกษาโรงพยาบาลธนบุรีในฐานะที่ท่านชำนาญการทางด้านการผ่าตัดลดกระเพาะอาหารนะครับโดยการใช้เทคโนโลยีใหม่หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดต้องขอบคุณอาจารย์อีกครั้งนะครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์
กลับมาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในเบรกที่2กันนะครับซึ่งก็มีอะไรน่าสนใจเช่นเคยหลังจากที่ คุณหมอวรบุตรได้อธิบายให้ข้อมูลไปแล้วนะครับแต่ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ผู้ป่วยครับ มาให้ข้อมูลเองหลังจากผ่าตัดแล้วเป็นอย่างไรถ้าหากว่าท่านผู้ชมที่ตามตอนแรกนะครับก็อาจจะ เห็นเลยว่าความแตกต่าง ขนาดไซส์นะไซส์ของคุณ สัญชัยเนี่ยก็จะแตกต่างไปแล้วยังมีอย่างอื่นที่แตกต่างไปอีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของทัศนคติของ ผู้ป่วยเองหลังจากที่ผ่าตัดแล้วเดี๋ยวไปติดตามกันต่อไปเลยครับ
ผ่านไปประมาณเดือนฝ่านะครับ แล้วก็มี เห็นผลแน่ๆคือน้ำหนักลดลงเกือบ 20 โลครับ 25-26 โล แล้วก็มีอาการที่แข็งแรงขึ้น เหนื่อยน้อยลง แล้วก็เดินคล่องขึ้นนะครับ ก็ดีขึ้นมากเรื่องน้ำตาลนะครับ น้ำตาลจะลดลงเหลือเทียบจะปกตินะครับ เหลือที่100ต้นๆ120นะครับ ก็ไม่มากไปกว่านี้นะครับ ก็คือหลังจากผ่าตัดใหม่ๆ เราก็จะกินพวกเต้าหู้พวกของเหลวๆหน่อย เพื่อให้ กระเพาะปรับตัวครับ แต่หลังจากนั้นแล้วเราก็กินข้าวได้เหมือนปกติ แต่ก็จะกินได้ไม่เยอะ นะครับ กินได้ไม่กี่คำครับ ก็จะอิ่ม ใช้เวลาประมาณ 3 วันนะครับ ก็ ออกจากโรงพยาบาลได้แล้วครับ ก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากมายครับ น้ำหนักตอนแรกที่มาพบหมอเนี่ยคือ 179 แล้วหมอให้ควบคุมน้ำหนักมาเนี่ยก็อยู่ที่ 173 174 ครับ แต่หลังผ่าตัดแล้วก็จะเหลือครั้งแรกเลยหลังผ่าตัดเลยคือ 165 จากนั้นก็มาเรื่อยๆถึงตอนนี้ก็อยู่ที่ 147 ครับ ก็ถือว่าดีมากครับ หมอก็บอกให้แนะนำให้เหลือ 99 โลครับน่าจะอยู่ที่เกณฑ์ดีมากของหมอครับ ก็อยากให้ ลองมาดูก่อนครับ มาปรึกษาคุณหมอก่อนว่าเรา สมควรหรือไม่ แต่ที่แน่คือถ้ามาทำแล้วเนี่ย ผมว่ามันดีขึ้นแน่นอนนะครับ ก็ช่วยให้เรา ประหยัด ในเรื่อง ค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพนะครับ แล้วก็สุขภาพก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เห็นไหมครับ หุ่นของคุณสัญชัยเริ่มจะลดลงมาอย่างเห็นได้ชัดเหมือนกัน ลดไป 30 กิโลนี่ถือว่าไม่น้อยนะครับ ในช่วงเวลา 2 เดือนกว่าๆ3 เดือน แล้วก็ยังจะเดินหน้าลดต่อไปอีก เพราะฉะนั้นท่านที่มีปัญหาในลักษณะเดียวกันนี้นะครับ อย่ากังวลครับ มาปรึกษาคุณหมอวรบุตร เชื่อว่าจะช่วยให้สบายใจ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ คุณหมอไม่ปล่อย ให้ไปเจออันตรายหรือเรื่องของการผ่าตัดอะไรที่จะต้องไป เจอหลังจากที่ทำความเข้าใจกันแล้ว เพราะว่าเรามีแพ็กเกจในการที่จะตรวจประเมินก่อนด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็เป็นอะไรที่ทำให้ผู้ที่มีน้ำหนักตัวมากเนี่ยนะครับ ลดความกังวลไปจากการผ่าตัดได้มากทีเดียวเลยครับ แล้วก็วันนี้ก็คงจะต้องลาจากท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อน ติดตามรายการอุ่นใจใกล้หมอ มีเนื้อหาสาระดีๆอย่างนี้ได้ ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธที่ช่อง 9 MCOT HD กดเลข 30 นะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ